6 เหตุผลที่ทำให้ EV จีนแซงหน้าค่ายรถญี่ปุ่นแบบไม่เห็นฝุ่น หรือเรียกได้ว่าตามไม่ทัน เฮ้ยโม้หรือเปล่า เอาอะไรมาพูด จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยพบกับผมเวลอีกเช่นเคยครับที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้ครับช่องที่อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์อนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว จะเห็นว่าวันนี้นะฮะตลาดรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์น้ำมันนะครับอยู่ในช่วงขาลงนะครับกำลังถูกแทนที่ด้วยกระแสยานยนต์พลังงานสะอาดหรือพลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งผู้เล่นหน้าใหม่ที่กำลังมีบทบาทนะก็คือรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์นะฮะดีไซน์หน้าตาและราคาที่เข้าถึงได้นะพยายามชิงส่วนแบ่งนะว่าตลาดรถยนต์เรามีเท่าเดิมนะครับแต่คนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ก็ทำให้นะเจ้าตลาดดั้งเดิมนะอย่างค่ายรถญี่ปุ่นนะฮะกำลังเสียส่วนแบ่งไปเรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้นะถามว่าเขารู้ไหมนะฮะเขาจะทำ EV ออกมาหรือเปล่าเขาทำออกมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็ยอมรับว่ายังสู้รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ฟังก์ชันและราคานะครับก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสูงกว่า EV ของจีนนะฮะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าโอ้โหวันนี้ตามไม่ทันจริงๆครับและเหตุผลอะไรที่ทำให้จีนเนี่ยต้องบอกว่าชนะแทบจะขาดลอยนะถึงขนาดทำให้ EV ญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับเลยว่าวันนี้ตามไม่ทันนะครับซึ่งมันมีเหตุผลอยู่ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกเลยนั่นก็คือจีนคุม supply แบตเตอรี่ลิเธียมมากที่สุดในโลกหากเราย้อนกลับไปนะในช่วง 30 ปีที่ผ่านมานะลิเธียมกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากนะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับไฟฟ้ามือถือ IT ทั้งหลายนะซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะรู้กันว่าใช้ในการผลิตแบตเตอรี่นะหรือแหล่งเก็บพลังงานไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือแล็ปท็อปนะฮะหรืออย่างยานพาหนะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหลิเธียมเป็นแร่ที่มีจำกัดหรือแร่ rare earth นะครับซึ่งพูดถึงการแปรรูปลิเธียมนะฮะต้องบอกว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ลิเธียมดิบนะจำนวนมากที่สุดนะฮะประมาณ 93,000 ตันนะที่ขุดได้จากทั่วทั้งโลกเนี่ยคิดเป็น 40% นะครับในปี 2564 นะครับหรือประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับซึ่งวันนี้นะหากมองสัดส่วนนะจีนควบคุมนะฮะไปถึงแร่ supply chain เนี่ย 70% ของอุตสาหกรรมเหมืองแร่เลยก็ว่าได้นะครับทั้งในฝั่งคองโกเองนะครับซึ่งเป็นที่ที่ต้องบอกว่าผลิตแร่โคบอลต์นะเกือบทั้งหมดของโลกนะเพราะวันนี้เราจะเห็นว่ามันไม่ได้เอาลิเธียมมาใช้อย่างเดียวนะครับมันต้องเป็นลิเธียม NMC นะโคบอลต์จะเห็นว่าถูกไปใช้ในลิเธียม NMC นะเพราะว่ามันจุพลังงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะและยังมีการลงทุนเหมืองนะครับพวกลิเธียมนิกเกิลแอฟริกาอเมริกาใต้นะครับซึ่งต้องบอกว่าประเทศเหล่านี้นะมีเหมืองลิเธียมค่อนข้างเยอะซึ่งจีนไปไล่กว้านซื้อหมดแล้วนะครับทำให้ส่วนแบ่งการตลาดนะฮะของลิเธียมไอออนเนี่ยของจีนนะที่ผลิตออกมาจากการกว้านซื้อ แหล่งวัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่นะครับวันนี้นะจีนผลิตแบตเตอรี่ออกมาได้ถึง 80% ของสัดส่วนแบตเตอรี่ทั้งโลกเลยก็ว่าได้ อย่างวันนี้เราก็จะเห็นว่าผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่นะครับอันดับต้นๆนะครับอยู่ในประเทศจีนทั้งหมดนะครับพูดได้ง่าย top 10 นะครับจะมีแบรนด์จีนมีทั้งหมด 6 แบรนด์ด้วยกันที่เป็นแบรนด์ผลิตแบตเตอรี่สัญชาติจีนนะครับเบอร์1นะครับก็คือบริษัท CATL นี่เองนะต้องบอกว่ามีมูลค่าในการลงทุนลิเธียมนะประมาณอยู่ที่ 1.4 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับส่วน BYD อยู่อันดับ2นะครับมีการลงทุนเกี่ยวกับตัวธุรกิจอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะอยู่ที่ 290 ล้านเหรียญสหรัฐก็จะเห็นว่าวันนี้นะฮะเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยหลายๆประเทศที่พยายามจะทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมาล้วนจะต้องพึ่งพาในการสั่งซื้อแบตเตอรี่จากผู้ผลิตสัญชาติจีนทั้งนั้นเลยนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆเจ้านะก็พยายามจะตั้งผลิตแบตเตอรี่ของตัวเองนะแต่พอผลิตเองแล้วก็สู้ต้นทุนในการผลิตของประเทศจีนไม่ได้จริงๆเหตุผลที่2นะครับก็คือจีนมีการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีแพลตฟอร์มยานยนต์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้นะเป็นการต่อยอดจากการผลิตมือถือมานะครับแล้วรัฐบาลมีการส่งเสริมนะเปิดให้แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเข้าไปลงทุนนะฮะแบบไม่ต้องมีคนจีนมาถือหุ้นเลยนะบอกว่าเป็นการเปิดมาเพื่อ shortcut เอาความรู้นะมาสร้างแพลตฟอร์มยานยนต์ไฟฟ้าของตัวเองด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้ามองย้อนกลับไปนะก่อนที่จะมาเป็นยุคของยานยนต์ไฟฟ้าเองจีนเองนะครับกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตโทรศัพท์มือถืออย่างสมาร์ทโฟนระดับโลกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำอย่าง iPhone ก็ผลิตที่จีนนะครับซึ่งวันนี้นะเขาก็ต่อยอดมาเป็นแบรนด์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย Xiaomi Oppo Vivo นะครับซึ่งแบรนด์พวกนี้นะเป็นแบรนด์จีนนะครับและวันนี้นะมีส่วนแบ่งการตลาดนะทั้งในจีนและต่างประเทศถือว่าค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าด้วยหน้าตาราคาและฟีเจอร์ถือว่าไม่น้อยหน้าแบรนด์ต่างชาติเลยก็ว่าได้ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะครับเขาก็ลงทุนกับเงินแบบมหาศาลนะในการวิจัยสร้างฟีเจอร์สร้างหน้าตานะครับการใช้งานที่ต้องบอกว่าทันสมัยนะครับทำให้คนกล้าที่จะซื้อนะฮะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการใช้นะฮะอย่างบริษัทของจีนเองเนี่ยเราอย่าลืมว่าจีนเองเขาเป็นผู้นำในเรื่องของสัญญาณ 5G นะเพราะมีบริษัทหัวเว่ยนะเขาที่พัฒนาอุปกรณ์การรับสัญญาณความเร็วสูงนะอินเทอร์เน็ตไร้สายอย่าง 5G ขึ้นมานะครับวันนี้หัวเว่ยกลายผู้นำแล้วก็ contribute นะครับหรือกระจายเทคโนโลยีนี้ให้แบรนด์ต่างๆเข้าถึงได้ง่ายนะครับเราจะเห็นว่าองค์ประกอบจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเริ่มต่อกันมานะครับจากมือถือการส่งสัญญาณจนมาถึงยานยนต์ไฟฟ้านะรถยนต์ไฟฟ้ามันคือสมาร์ทโฟนวิ่งได้นะครับดังนั้นนะฮะรัฐบาลก็เลยมีการส่งเสริมนะฮะให้ผู้ประกอบการใครที่อยากจะทำแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขามีการสนับสนุนนะครับก็เลยเกิดแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ขึ้นมามากมายจนวันนี้เป็นแบรนด์ใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็น BYD NIO Xpeng Li Auto นะฮะ Changan หรือ GAC Aion นะครับพวกเหล่านี้นะฮะเขาก็มีโน้ตฮาวแพลตฟอร์มของตัวเองนะจากการส่งเสริมของรัฐบาลนะครับจะเห็นว่าวันนี้นะโอ้โห พอมีแพลตฟอร์มแล้วก็มีการพัฒนาลงทุนแบบไม่อั้นนะฮะพวกการวิจัยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติความสามารถในการขับขี่เซ็นเซอร์ทั้งหลายเพราะวันนี้นะฮะรถไฟฟ้านะครับมันไม่ใช่แค่แบตเตอรี่กับมอเตอร์นะครับมันจะมีเรื่องของระบบขับขี่อัตโนมัติระบบการช่วยขับซึ่งอันนี้แหละเป็นโนว์ฮาวนะครับและหนึ่งในนั้นที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะตัวที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเกิดได้เร็วนั่นก็คือการที่ทำให้เทสลาเข้ามาลงทุนในประเทศนะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าแบรนด์ต่างชาตินะอย่างสัญชาติอเมริกาเข้ามาลงทุนในจีนซึ่งต้องบอกว่าเป็นนะคู่ตรงข้ามนะครับแต่เขายอมนะเพราะว่าเทสลาสร้างโนว์ฮาวสร้าง ecosystem นะและเป็นการเร่งทำให้แบรนด์รถไฟฟ้าสัญชาติจีนเติบโตได้เร็วมากขึ้นนะครับก็ถือว่าโอ้โหตั้งแต่เทสลาเข้าไปเนี่ยแบรนด์จีนเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะแบรนด์จีนไปพัฒนาจนถึงกระทั่งลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยี AI เหมือนอย่างเทสลาเลยนะเทสลามี Data Dojo Center แบรนด์รถไฟฟ้าอย่าง XPeng เนี่ยก็มี Data Dojo Center เหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าเลยนะเรื่องระบบอัตโนมัตินะครับในการขับแบบไร้คนขับ เหตุผลข้อที่3นะครับต้องบอกว่าจีนเองเป็นตลาดใหญ่มากนะมีประชากรพันล้านคนนะครับแค่ขายในประเทศก็เพียงพอแล้วนะครับแถมรัฐบาลนะก็มีนโยบายสนับสนุนให้ผู้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกว่าจีนเองนะมีปัญหาหลักๆในประเทศนะก็คือปัญหาเรื่องการนำเข้าน้ำมันพอเจอสงครามการค้าระหว่างอเมริกาเนี่ยก็จะถูกตัดตอนเรื่องการนำเข้านะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ pollution มลภาวะในอากาศนะอย่างตอนโอลิมปิกนะครับหากใครจำได้นะจัดที่ปักกิ่งนะก็มีคนโจมตีว่าเอ้ยจีนเนี่ยเป็นโรงงานโลกนะเกิดฝุ่นมลภาวะที่เป็นพิษค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งจีนเองก็เลยพยายามจะเร่งแก้ปัญหานะครับยานยนต์ไฟฟ้าจึงเป็นแผนพัฒนานโยบายเศรษฐกิจแห่งชาติเลยนะซึ่งก็บอกว่าทำออกมาเนี่ยนะทำทีเดียวนะยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะครับก็เลยทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับซึ่งในช่วงแรกนะก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้นะจะให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจากที่ใช้รถน้ำมันอยู่นะครับจีนเองก็เลยมองว่าเนี่ยนะในปี 2009 เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มมีการทำการส่งเสริมนะให้ผู้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะเรื่องของเงินอุดหนุนลดหย่อนภาษีนะทั้งฝั่งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับในช่วงเริ่มต้นจากนั้นต่อมานะในปี 2016 นะจีนก็ได้เปิดตัวโครงการยานยนต์ไฟฟ้าระดับชาตินะครับรวมทั้งการลงทุนสถานีชาร์จ Infrastructure นะครับซึ่งเขาตั้งเป้าว่าจะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งอยู่บนท้องถนนให้ได้ 5 ล้านคันภายในปี 2020 นะครับซึ่งวันนี้เราบอกว่าทำได้แล้วนะครับวันนี้มียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าของจีนนะมากกว่า 6 ล้านคันทั่วประเทศนะครับนอกจากนี้นะฮะเขาก็ได้พาผลักดันให้ผู้ผลิตนะฮะเร่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพและมันตอบโจทย์การใช้งานราคาเข้าถึงได้นะครับก็เลยเกิดผู้ผลิตนะไม่ว่าจะเป็น BYD นะครับ NIO Xpeng Li Auto Changan GAC Aion NETA เนี่ยจะเห็นว่าโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับก็จนสุดท้ายวันนี้นะก็เป็นเหลือแบรนด์ที่แข็งๆนะครับซึ่งแบรนด์เหล่านี้นะฮะต้องบอกว่ามีรัฐบาลถือหุ้นอยู่ด้วยนะครับอย่างบางแบรนด์นะฮะก็จะถือหุ้นมากอย่างบางแบรนด์ถือหุ้นน้อยนะบางอันก็เป็นของรัฐทั้งหมด 100% เลยนะครับก็ทำให้แบรนด์เนี้ยค่อนข้างแข็งแกร่งเรื่องของเงินทุนนะค่อนข้างที่จะล้มได้ยากสำหรับใครที่อยากจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะฮะจีนเขาก็พยายามสนับสนุนนะครับว่าเฮ้ยใครจะซื้อนะครับถ้าใครไปจีนนะจะเห็นว่ามันจะมีป้ายเขียวกับป้ายน้ำเงินป้ายเขียวจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าคุณอยากให้คนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านอกจากทำให้มันง่ายแล้วนะมีเงินอุดหนุนแล้วนะครับเขาก็คุมกำเนิดรถน้ำมันด้วยนะถ้าคุณอยากซื้อรถน้ำมันอาจจะรอนานแต่ถ้าคุณซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคุณได้รถทันทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาทำนะแถมถ้าเป็นรถน้ำมันวิ่งไม่ได้ทุกวันนะมีวันคู่วันคี่นะรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ทุกวันนะครับนี่คือเหตุผลที่เขาคุมกำเนิดนะแล้วก็เป็นการให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะก็ถือว่าทำได้สำเร็จนะแต่ถ้าบ้านเราทำแบบนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะซึ่งอันนี้แหละครับทำให้นะปัจจุบันเนี่ยวันนี้นะไอ้เงินอุดหนุนเนี่ยจีนเนี่ยสามารถยกเลิกได้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ตลาดมันไปของมันได้แล้วนะครับจากที่ตอนแรก 2009 เริ่มมาจนมาปี 2020 แล้วตอนนี้ยกเลิกเงินอุดหนุนนะครับมันผลิตจำนวนได้นะแล้วก็ราคาสามารถลดต้นทุนลงมาได้นะครับ เหตุผลข้อที่ 4 นะครับที่ทำให้ EV จีนแซงหน้าค่ายรถญี่ปุ่นนะครับต้องบอกว่านั่นก็คือความสามารถในการแข่งขันด้านต้นทุนนี่เองนะครับจากการผลิตจำนวนมากนะครับทำให้ราคาแข่งขันได้นะและวันนี้นะขยายออกไปตลาดโลกแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งจากข้อที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าวันนี้นะโอ้โหจีนนะมีประชากรเยอะมีการถือครองแร่สำคัญนะอย่างแร่ลิเธียมนะโอ้โหเข้าไปครอบคลุมประมาณ 70% นะการลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างพวกเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะครับซึ่งแล้วก็มีการสนับสนุนจากรัฐบาลนะทำให้วันนี้นะค่ายรถไฟฟ้าในประเทศจีนที่อยู่ได้นะวันนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะซึ่งเมื่อก่อนต้องบอกว่าโอ้มีหลายร้อยนะหลายคนก็เห็นว่าวันนี้จะเหลืออยู่ไม่กี่สิบแบรนด์นะครับที่ยังอยู่ได้แล้วก็แข็งแกร่งจริงๆนะครับซึ่งก็จะบอกว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนเนี่ยวันนี้แข่งขันกันดุเดือดมากๆเลยทำให้เขาเนี่ยต้องดิ้นนะครับออกไปตลาดโลกนะฮะโดยการที่เรียกว่ายกระดับจากรถที่ขายในประเทศเป็นระดับตลาด global นะหรือ global standard นะครับมาตรฐานระดับโลกนะเราเห็นว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าจีนเนี่ยมันไม่ใช่หน้าตาแบบยุคแรกแล้วมันเป็น Gen 2 Gen 3 แล้วซึ่งมีการปรับโฉมปรับดีไซน์นะฮะและดีไซเนอร์ก็เป็นคนเก่งๆที่จากค่ายรถยุโรปมาทำให้วันนี้นะหน้าตารถไฟฟ้าจีนเนี่ยต้องบอกว่าเทียบเท่ากับรถยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับแถมนะฮะการผลิตนะเวลาเขาผลิตรุ่นหนึ่งออกมาเนี่ยเขาผลิตขายทั้งในประเทศ แล้วก็ขายส่งออกจากโรงงานเดียวกัน ก็ทำให้นะ economy scale นะหรือต้นทุนต่อคันเนี่ยถูกลงนะจากการผลิตจำนวนมากนี่เองนะครับนอกจากนี้นะฮะระยะเวลาในการคืนทุนนะถ้าหากมองรถยนต์ไฟฟ้าโครงสร้างรถไฟฟ้ากับโครงสร้างของรถน้ำมันนะครับรถน้ำมันเองนะในการผลิตโมเดลหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่ามีอายุนะของโมเดลเนี่ย6ปีถึงจะเปลี่ยนแบบ full model หรือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะทั้งเครื่องยนต์หน้าตาระบบขับเคลื่อนนะครับแต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าพอมันมีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองลงทุนแพลตฟอร์มไปแล้วนะครับเปลี่ยนแค่กระดองนะครับเปลี่ยนแค่ฟีเจอร์นะครับก็ทำให้นะฮะจุดคุ้มทุนเนี่ยมันคืนทุนได้ไวนะครับอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ย2ปีก็คืนทุนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนที่น้อยแล้วก็การผลิตจำนวนมากนะครับและนี่นะคือสิ่งที่ทำให้ค่ายญี่ปุ่นบอกว่าสู้ได้ยากนะฮะเรื่องของต้นทุนแล้วก็การพัฒนารถใหม่ๆออกมาได้อย่างรวดเร็ว และเหตุนี้คือจะเป็นเหตุผลข้อที่ 5 นะครับ ก็คือรถ EV จีนเปลี่ยนโมเดลได้ไวนะครับ จากการลงทุนนะเพราะชิ้นส่วนมันไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับรถค่ายญี่ปุ่นที่เป็นรถน้ำมันอ่ะชิ้นส่วนเยอะนะ กว่าจะคืนทุนนะก็ 3-6 ปีนะ 3 นี่คือ minor change นะ 6 ปีคือ full model อย่างที่บอกไปนะครับ พอมันมีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มนะก็เลยพัฒนาได้ง่ายได้เร็ว ซึ่งวันนี้เฉลี่ยอยู่ที่ 2 ปีต่อรุ่นนะครับ และเหตุผลข้อสุดท้ายนะที่ทำให้ EV จีนแซงค่ายญี่ปุ่นได้นะครับก็คือความร่วมมือนะครับระหว่างผู้ผลิตรถยนต์นะครับกับผู้ผลิตอุตสาหกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรืออุตสาหกรรม IT นะอย่างพวกหัวเว่ยอาลีบาบานะก็มาจับมือในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าร่วมกันนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะไม่ต้องยกใครอื่นนะฮะอย่างเจ้าตัว Avatr 12 นะครับจะเป็นการจับมือนะระหว่างผู้ผลิตแบตเตอรี่นะ CATL แล้วก็ค่ายผลิตรถนะฮะอย่าง Changan แล้วก็รวมทั้งพวกระบบ iOS โดยหัวเว่ยนะครับการเชื่อมต่อสัญญาณ smart ทั้งหลายเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นการจับมือร่วมกันนะหรือแม้กระทั่งอย่าง NETA นะครับ NETA เนี่ยก็จับมือกับ CATL นะครับในการพัฒนาแพลตฟอร์มนะแชทซีนะแบบ C2C นะแทนที่ CATL นะจะผลิตแบตเตอรี่ออกมาอย่างเดียวนะเป็นแพ็คเป็นโมดูลออกมานะครับเขาผลิตเป็นแพลตฟอร์มออกมาแบบตอบโจทย์เลยนะโดยจับมือกับค่ายรถนะครับแบบก็คือพัฒนาแบบ C2C นะ Cell to Chassis นะครับซึ่งเนี่ยแหละฮะทำให้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของจีนไปไวมากๆเลยเพราะทุกคนต่างร่วมไม้ร่วมมือนะจับมือกันนะครับทำให้เทคโนโลยีมันก้าวกระโดดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะเราจับมือกันเราจึงอยู่ร่วมกันเป็นยานยนต์จีนนะครับนี่คือคำที่พี่วีพูดเอาไว้แล้วผมบอกว่าเห็นภาพมากๆเลยนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจีนจะกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับสำหรับ 6 เหตุผลที่บอกว่ารถ EV จีนแซงหน้าค่ายรถญี่ปุ่นที่อยู่มาอย่างยาวนานนะครับใครคิดว่าใช่ไม่ใช่หรือมันมีเหตุผลอื่นนะครับสามารถแสดงความเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ยานยนต์ไฟฟ้านะมันไม่ใช่แค่ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวมันคือโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตข้างหน้าและมันคือการส่งต่ออากาศที่ดียันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับไว้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้าครับ